จะร่วมรับมือกันอย่างไร
กลุ่มมิจฉาชีพแก๊งนี้เนี่ยเป็นภัยใกล้ตัวสำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนในปัจจุบัน
ปัจจุบันภัยไซเบอร์ทวีความซับซ้อนและส่งผลกระทบร้ายแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยเพิ่มมากขึ้น ความร่วมมืออย่างบูรณาการระหว่างทุกภาคส่วนจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อสร้างระบบป้องกันที่แข็งแกร่งและครอบคลุมทุกมิติ
สิ่งที่เราตระหนักสูงมากในองค์กรของเราเนี่ยในเรื่องของการเป็นบรรษัทภิบาลที่ดี คือการที่เราจะต้องช่วยคนไทยนะครับ แก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ Cyber Security อย่างเต็มที่
โดยร่วมมือกับทุกภาคส่วน ยกระดับความปลอดภัยให้มั่นใจยิ่งกว่ากับบริการใหม่ True CyberSafe ปกป้องภัยไซเบอร์ True CyberSafe ปกป้องยิ่งกว่า ปลอดภัยยิ่งขึ้น
ปกป้องภัยให้กับทุกๆท่านลูกค้า True dtac และ TrueOnline ครับ ไม่ต้องโหลดแอปอะไรก็ใช้ได้เลย บริการนี้ฟรีครับ